ก่อนจะเข้าคำถามซีเรียสค่ะ มีกิมมิคชวนเล่นเล็กน้อย
หนึ่งหนึ่งสองมันไม่ใช่เป็นประเด็นที่ควรไปทำป้ายหรือไปเคลื่อนไหวอะไรนะพอกันเถอะยังไงก็ไปไม่ได้มันก็กำลังจะสร้างความขัดแย้ง สวัสดีครับ พรรคพลังประชารัฐ ขอเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะฮะคือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หรือลุงป้อมนะฮะที่ หลานๆทุกคน ได้รับทราบกันไปแล้วพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหรือลุงป้อมนั้นท่านเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะฮะท่านมีความตั้งใจจริงที่จะแก้ไขปัญหา ความขัดแย้งทั้งหมดท่านต้องการที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งเพื่อให้สังคมเราได้มีความสงบสุข ตลอดไปครับ โอเคไม่เห็นด้วยอะเพราะว่ากฎหมายมาตราหนึ่ง หนึ่งสองนั้นก็บัญญัติไว้ก็ดีแล้วนะฮะ ส่วนที่มีปัญหากรณีที่อาจจะผู้ที่ไป ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดในมาตราหนึ่ง หนึ่งสอง แล้วก็ได้มีการร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับ ไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องการประกันตัวนะฮะหรือเรื่องสิทธิอื่นๆที่ตามรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าไปดูแลนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไปแก้ไข ผู้กระทำผิด มาตราหนึ่ง หนึ่งสองแล้วไปแก้กฎหมายมาตราหนึ่ง หนึ่งสองให้ไม่เป็นความผิดอย่างเงี้ยเพื่อให้บุคคลเหล่านั้นพ้นผิด มันทำไม่ได้ฮะแล้วก็กฎหมายมาตราหนึ่ง หนึ่งสองนั้นเป็นกฎหมายเกี่ยวความมั่นคงของรัฐด้วยนะฮะดังนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะไปแก้ไขกันอย่างนั้นนะฮะ คือเราคงไม่พูดถึงเฉพาะเรื่องผู้ที่ถูกกล่าวโทษในกรณีมาตราหนึ่ง หนึ่งสอง ผมพูดรวมถึง ทั้งสองกลุ่มก็มี ผู้ที่ได้รับโทษเกี่ยวกับ ก็เรียกว่าผลกระทบเรื่องเกี่ยวกับความคิดเห็นทางการเมืองนะฮะ แล้วก็มีปัญหาก็เรียกว่าคดีการเมืองฮะเกี่ยวกับ การกระทำที่เกี่ยวข้องกับการเมือง เป็นกลุ่มหนึ่งนะฮะ แล้วกลุ่มที่ต้องรับโทษในคดีอื่นๆคดีอาญาอื่นๆนะฮะ ซึ่งผมในความเห็นผมก็แยกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่เป็นคดี นักการเมืองนั้นหรือเป็นการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง แล้วก็มีคดีความกันขึ้นนั้นพรรคยังไม่ได้มีการหารือเรื่องนี้ แต่ส่วนตัวผมศึกษาเตรียมไว้แล้วเพราะว่าเป็นแนวทางหนึ่งของการที่เราจะก้าวข้ามความขัดแย้งนะฮะซึ่งการก้าวข้ามความขัดแย้งมีสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ที่กล่าวมาถึงเนี่ยนะฮะก็มีการพูดกันว่าเมื่อมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองกันแล้วนะฮะกับต้องรับโทษทางอาญาหรือถูกดำเนินคดีกันมากมายนั้น เราถ้าเราจะให้ประเทศเดินหน้าไป ก็ควรจะมีการหาทางออกร่วมกันนะฮะ ว่าจะผ่อนหนักเป็นเบาได้อย่างไรนะฮะสิ่งนี้ผมเห็นด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็ส่วน ส่วนที่สองก็อาจจะมีการพูดถึงสาเหตุที่ออกมาประท้วงกันมากมายก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ ออกมาบัญญัติไว้นั้น มีที่มาไม่ถูกใจนะฮะบางคนบางรายต่างๆซึ่ง ในส่วนผมแม้จะไปบอกว่าผ่านประชามติมาก็ตามแต่ในเมื่อยังมีประชาชนเป็นจำนวนมากยังข้องใจอยู่ ก็เห็นว่ารัฐธรรมนูญก็ได้ประกาศใช้กันเวลาพอสมควรนะสำหรับผมก็คืออย่างน้อยห้าปีนะฮะเมื่อถ้าอย่างน้อยห้าปีแล้วเกิดจะมีความต้องการที่จะอยากจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ ซึ่งก็ ในส่วนผมผมก็เห็นว่ามันก็เป็นเรื่องของประชาชนเสียงข้างมากนะฮะสำหรับส่วนผมส่วนตัวนะฮะก็สนับสนุนให้มีกระบวนการที่ไปรับฟังเสียงประชาชน ถ้าประชาชนเห็นว่าควรจะทำรัฐธรรมนูญใหม่ มานะฮะก็ก็ดำเนินการไปได้นะฮะแต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องเป็นหลักว่าก็จะต้องสนับสนุนให้มีกระบวนการจัดทำประชามติได้นะฮะ ผมว่าเป็น ก็การสิทธิแสดงความคิดเห็นของในฐานะ ในระบอบประชาธิปไตย ก็เป็นการโชว์ป้ายถ้าเป็นการชุมนุมโดยสงบก็ไม่มีปัญหาอะไร นะฮะแต่เป็นเพียงแค่ว่าบางครั้งที่ผ่านมาป้ายไปละเมิด ในสิทธิส่วนบุคคลนะฮะหรือไปละเมิดถึงในกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มันก็มีปัญหาเท่านั้นเองแต่ถ้าป้ายไปประท้วงรัฐบาลเป็น ด่านายกรัฐมนตรีด่ารัฐมนตรีอะไรมันไม่มีปัญหานะฮะเพราะถือเป็นบุคคลสาธารณะแต่ถ้าไปด่าบุคคลทั่วไปธรรมดาอะไรก็จะถูกฟ้องหมิ่นประมาทแต่ถ้าไปลามไปถึง <laughs> เรื่องความมั่นคงของประเทศในมาตราหนึ่งหนึ่งสองอันนั้นก็จะเป็นคดีขึ้นมาอีกนะฮะ ดังนั้นป้ายก็ต้องสำคัญว่าป้ายอะไรนะฮะแต่ถ้าป้ายเป็นการประท้วงการที่ความไม่ได้รับยุติธรรมการอยู่อะไรต่างๆธรรมดานี่ผมว่าเป็นสิ่งที่ควรจะทำและเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้ามันมีกลไกที่ดีกว่านั้นผมเชื่อว่าการต้องไปประท้วงยกป้ายอะไรมันก็จะลดน้อยลงนะฮะส่วนตัวผมไม่ได้เห็นว่ามีปัญหาอะไรแต่ว่าเพียงแค่ย้ำนะป้ายต้องเป็นป้ายที่ไม่ไปผิดกฎหมายในการไปหมิ่นคนอื่นหรือไปกลายเป็นไปถึงขั้นหมิ่นสถาบันอย่างนั้นไม่ได้นะ
อย่างป้ายที่ถามอย่างเช่นเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับประเด็นต่างๆอะไรเงี้ยที่น้องๆเขาชอบทำกันในช่วงเนี้ยค่ะคิดคิดว่ามันเข้าข่ายอะไรที่คุณไพบูลย์พูดไหม
ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมันไม่ใช่เป็นประเด็นที่ไปควรไปทำป้ายหรือไปเคลื่อนไหวอะไรแล้วพอกันเถอะ เพราะว่ามันยังไงก็ไปไม่ได้มันก็กำลังจะสร้างความขัดแย้งแต่ผู้ที่ไปเคลื่อนไหวไปแล้วอ่ะแล้วมีคดีอ่ะเรามาแก้กันตรงนี้แก้ให้แล้วก็หลังจากนั้นเราก็รู้แล้วเราก็อย่าไปเลี่ยงไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องนี้นะเรื่องไปทำอะไรที่มันจะผิดอย่างนี้อีกนะฮะ ก็ไม่มีปัญหามีเรื่องอื่นตั้งเยอะแยะที่ต้องทำแต่ลุงป้อมผมย้ำอีกครั้งท่านเป็นนักประชาธิปไตยท่านเป็นนักรับฟังท่านเปิดกว้างนะแล้วที่สำคัญท่านมีเมตตาแล้วท่านใจดีฮะนะผมว่าบรรยากาศก็คนละโลกเลยแต่ก็อย่าไปเอาป้ายหนึ่งหนึ่งสองไปกับท่านนะมันท่านก็ไม่ได้เลยนะนะโอเคนะครับถ้านั้นเองอ่ะผมก็ขอแค่อย่างนั้นเพราะว่ามันจะผิดกฎหมายนะฮะ นะอย่างพูดไปเสนอ แก้กฎหมายเลยเป็นพรรคการเมืองเลยเนี่ยก็หมิ่นเหม่นะนะหมิ่นเหม่จะไปผิดกฎหมายที่เขากำหนดไว้อะนะแล้วไปเคลื่อนไหวมันไม่ไม่ได้แล้วฮะโดยส่วนใหญ่เพราะมันประชาชนเป็นจำนวนมหาศาลเลยที่เขาไม่เห็นด้วยมันจะรังแต่จะสร้างความขัดแย้งงั้นต้องแก้สองส่วนคือส่วนผู้ที่ไปกระทำผิดที่เคยกระทำผิดนั้นนะฮะนะเราก็ต้อง ใช้หลักความเข้าใจซึ่งกันและกันรวมทั้งความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันซึ่งเป็นลักษณะของคนไทยต้องหาทางออกด้วยกันนะฮะกลุ่มที่ผิดไปแล้วอ่ะมันย้อนไม่ได้ฮะความผิดมันย้อนไม่ได้เราก็ต้องหากลไกที่จะแก้ไขปัญหาให้นะฮะ นะครับแล้วก็อย่าให้ไปทำผิดเพิ่มเท่านั้นเองนะฮะอย่าให้เกิดขึ้นอีกหรือจะเกิดขึ้นอีกมันก็เราก็ช่วยนี้แล้วก็ทำความเข้าใจกันแล้วก็ทำความเข้าใจให้เห็นว่า มันมีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะแยะนะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไปทำเสนอเรื่องอะไรมาก็ไม่มีการไปรับฟังเลยมันก็มันก็ไม่ถูกใช่ไหมฮะดังนั้นถ้าไม่ต้องทำเรื่องนั้นทำเรื่องอื่นมาแล้วเราก็ไปช่วยกันทำงานแก้ไขปัญหาให้นะฮะมันก็มันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมโดยส่วนรวมก็ทำให้คนรุ่นใหม่ ได้มีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างแท้จริง คือถ้าไปใช้คำว่านิรโทษกรรมนะฮะ มันก็เป็นคำที่เซนซิทีฟสำหรับสังคมไทยนะฮะมันก็มีกรณี ขัดแย้งกันเรื่องเพราะการใช้คำนี้นะฮะ ดังนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ก็คือ ก็เพื่อให้ก้าวข้ามความขัดแย้งได้แล้วก็ให้ ในกรณีที่เป็นกลุ่มที่มีความเห็นต่างทางการเมืองหรืออะไรต่างๆนั้นก็ไม่ใช่เป็นอาชญากรรมแบบประเภทยาเสพติดหรือกรณีคดี ฆ่าคนหรืออาญาร้ายแรงอะไรประเภทนั้นนะฮะ สังคมไทยก็ควรจะหาทางออกร่วมกันได้นะฮะโดยการหาวิธีที่จะบรรเทานะฮะบรรเทา บรรเทาโทษบรรเทาคดีอะไรต่างๆกันก็แล้วแต่ ซึ่งถ้าถามว่าผมมีความคิดอยู่แล้วผมมีฮะแต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดนะฮะนะฮะแต่ว่าผมมีแล้วก็ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งที่ที่จำเป็นที่จะต้อง มาหาทางออกร่วมกันนี้แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ตามต้องคำนึงถึงว่า จะทำก็ต้องให้ประชาชนส่วนใหญ่ เห็นด้วยนะฮะนะฮะในสิ่งที่จะทำ ไม่ใช่เป็นคนกลุ่มเล็กๆที่คิดกันแล้วก็ไปลงมือทำ มันจะกลับกลายเป็นไปสร้างความขัดแย้งขึ้นมาอีกดังนั้นไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ตามนะฮะในไม่ว่าในกรณีที่จะหาทางช่วยเหลือผู้ที่ต้องคดีนะฮะเกี่ยวกับกรณีคดีการเมืองเนี่ยหรือกรณีที่อยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องใช้กลไกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในลักษณะประชามตินะฮะเพื่อที่จะเราจะได้หาทางออกประเทศได้จริงๆนะครับนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะผู้ถูกดำเนินคดีเฉพาะปีหกสามอะไร ที่จริงคดีการเมืองเริ่มตั้งแต่ปีห้าหนึ่งแล้ว ตั้งมีการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรนะฮะแล้วก็ต่อมากลุ่มนปช แล้วก็ต่อมากลุ่มกปปส มีจำนวนผู้ถูกดำเนินคดีมากมายนะกปปสผมก็เป็นหนึ่งในจำเลยด้วยซ้ำ นะผมถูกกล่าวหาว่า มีการกระทำร่วมกันทำกบฏ หนึ่งสามหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วหนึ่งหนึ่งหกนะฮะ โดนหมดนะฮะทั้งแพ็กเกจนะสิบกว่าข้อหาแต่ศาลอาญายกฟ้องไปแล้วนะฮะแต่ว่าก็มีผู้ที่ร่วมเป็นจำเลยนั้นโดนได้รับโทษจำคุกกันตั้งแต่เก้าปีไปจนถึงห้าปีก็มีนะฮะเยอะแยะนะฮะ ซึ่งในคดีอื่นๆก็เช่นเดียวกันแล้วมาถึงปีหกสามก็มีผู้ที่มาชุมนุมแล้วก็ถูกดำเนินคดีก็เป็นจำนวนมากนะฮะทั้งหมดนี้ก็จะต้องดูในภาพรวมอันเดียวกันนะฮะก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งสิ้นนะฮะดังนั้นก็เราก็ต้องใช้เขาเรียกว่าใช้วิธีการที่ ในการให้มีการหารือพูดคุยกันแล้วก็จากนั้นก็ต้องดำเนินการนำไปสู่การหาความเห็นร่วมกันของประชาชนทั้งประเทศนะฮะเพื่อที่จะให้ให้มีความเห็นชอบร่วมกัน พอถ้าประชาชน เห็นชอบร่วมกันในลักษณะเช่นประชามติออกมาแล้ว มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะก็สามารถดำเนินการได้เลยแล้วก็ ลดความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นนะฮะ แต่ถ้าไปหักหานไปเริ่มดำเนินการไป อ่ะจะไปช่วยอย่างนั้นกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เข้ามาปั๊บมันก็จะสร้างความขัดแย้งขึ้นกับกลุ่มอื่นอีกนะฮะมันก็เป็นความขัดแย้งที่ต่อเนื่องกันไม่จบ ผมว่าพอกันสักทีฮะตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมาจนถึงปีนี้มันก็ตั้งสิบกว่าปีเข้ามาแล้วนะฮะดังนั้น ผมเห็นใจผู้ที่ถูกดำเนินคดีทุกคนนะฮะทั้งผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตมีอยู่มากมาย เราต้องเยียวยาต้องดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
แต่ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาค่ะพรรคพลังประชารัฐถือเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลแล้วก็มีการดำเนินคดีในช่วงนี้ค่อนข้างสูง
จริงๆมันก็ไม่ใช่ในนามของพรรคนะฮะ เป็นในนามที่ ผู้กำกับดูแล ในเรื่องการดำเนินการกระบวนการยุติธรรมเกี่ยวกับ ดำเนินคดีทั้งหลาย ก็เป็นเรื่องของท่านพลเอกประยุทธ์ นะฮะ นะท่านพลเอกประยุทธ์ท่านก็หรือลุงตู่เนี่ยนะฮะลุงตู่ก็กำกับทั้ง ในส่วนของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ แล้วก็นโยบายเกี่ยวกับที่จะดำเนินการในเรื่องพวกนี้ นั้น ก็เป็นในเรื่องของลุงตู่ พรรคพลังประชารัฐอย่างผมเนี่ยไม่เคยมีเรื่องนี้จะไปดำเนินคดีกับใครอะไรเข้ามาในที่ประชุมพรรคเลยแม้แต่น้อยนะฮะรัฐมนตรีที่เป็นจากพรรคจริงๆนะฮะเป็นสมาชิกพรรคจริงๆไม่ใช่ในโควต้าของพรรคนะฮะก็ไม่มีใครไปทำอะไรเรื่องเกี่ยวกับจัดการกับผู้ชุมนุมอะไรทั้งสิ้น เราได้แต่มีความเห็นใจและเข้าใจ โดยเฉพาะท่านพลเอกประวิตรท่านไม่ชอบความขัดแย้งเลยฮะท่านก็เห็นใจท่านมีเมตตาอยู่แล้วนะฮะท่านไม่ไม่ไม่อยากจะให้มีใครบาดเจ็บ หรือมีใครต้องไปมีคดีความอะไรทั้งสิ้นนะฮะดังนั้นถ้าพูดในนามพรรคพลังประชารัฐแล้ว เราก็ไม่ไม่ไม่เคยทำอะไรอย่างที่ว่าเลยนะฮะ แล้วเรากลับเป็นฝ่ายที่เห็นใจแล้วก็เป็นฝ่ายที่อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ในส่วนผมเป็นผู้บริหารพรรคผมก็จะเสนอพรรคแนวทางโดยท่านหัวหน้าก็เสนอมาแล้วหลักการใหญ่ๆคือก้าวข้ามความขัดแย้งส่วนที่จะต้องต่อมาก็คือเราจะก้าวข้ามกันอย่างไรนะในเมื่อความขัดแย้งยังดำรงอยู่ อย่างน้อยก็สองเรื่องที่ผมกล่าวไปถึงเมื่อกี้นะฮะดังนั้นเราก็คงจะต้องมีวิธีการแบบที่เราต้องทำอย่างเป็นรูปธรรมแน่นอนนะฮะในการผลักดันนะครับดังนั้นก็ผมก็ขอปฏิเสธนะว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรในตอนนั้นเป็นเรื่องของลุงตู่ครับนะฮะต้องไปถามลุงตู่เอา คือกลไกตรวจสอบมีอยู่แล้วนะฮะ ก็ต้องดำเนินการใน สอง สองสามด้านนะฮะ ด้านแรกก็ในกรรมาธิการก็ต้องไปไปเอาเรื่องเข้าสู่กรรมาธิการ ของ คณะต่างๆคณะที่ดูเรื่องนี้ก็มีทั้งกฎหมายยุติธรรมสิทธิมนุษยชนผมก็เป็นกรรมาธิการอยู่ก็มีเรื่องนี้เข้ามาอยู่แล้วฮะตั้งแต่สมัยที่แล้วนะฮะ แล้วก็ คณะ การเมืองคณะหลายๆคณะก็ทำเรื่องนี้ได้แต่สิ่งที่ สภาทำได้ในเรื่องนี้ก็คือก็เรียกมาศึกษาเรียกเจ้าหน้าที่มาเพื่อไต่สวนต่างๆผมก็ทำในกรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมสิทธิมนุษยชนทำมาตลอดเหมือนกันนะเท่าที่เห็น แล้วกลุ่มที่สองก็คือองค์กรอิสระ ก็ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะหรือไปร้องเกิดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็ไปร้องหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะกับที่ปปช หรือมีละเมิดจริยธรรมก็ฟ้องปปชได้ นะฮะแล้วก็ยังมีคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน แห่งชาตินะฮะที่จะไปร้องได้นะฮะ แล้วสุดท้ายถ้ายังไม่ได้รับความเป็นธรรมเพียงพอนะ ก็สามารถไปร้องตรงกับศาลปกครองได้ด้วย นะกลไกทั้งหมดเนี่ยก็ต้องทำไปส่วนฝ่ายบริหารเนี่ยจะไปตรวจสอบได้มันจะต้องมีมูลก่อนนะฮะ คือมีมูลเช่นมีหลักฐานชัดเจนแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนกันไป หรือ มีการการร้องมีการเขาเรียกว่ามีความเห็นของผู้ตรวจการแผ่นดินมีความเห็นของปปชหรือมีความเห็นของกรรมาธิการมาก็อาจจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบต่อนะฮะสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นตามขั้นตอนที่มีอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่ในระบบการเลือกตั้งประชาธิปไตยอยู่แล้วมีการตรวจสอบถ่วงดุลกันนะฮะ ก็ก็ให้ใช้กลไกต่างๆแต่ทั้งหมดก็จะจบถ้าเกิดมีกระบวนการที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งกันจริงนะฮะแล้วก็หาแนวทางอย่างที่ผมได้กล่าวไปสองประเด็นใหญ่ๆที่เกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็ให้ความเห็นร่วมกันของประชาชนทั้งประเทศนะฮะแล้วเราก็จะพ้นจากลมซึ่งติดกันมาสิบกว่าปีแล้วเนี่ย <laughs> เราก็จะไปกันได้สักทีนะฮะ ผมมั่นใจฮะ เพราะลุงป้อม ใจดีแล้วก็มีเมตตานะฮะแล้วก็รับฟังความคิดเห็น และท่านไม่ ท่านเข้าใจท่านไม่อยากให้มีความขัดแย้งอะไรกัน ท่านจะต้องลงมาคลุกคลีนะฮะอาจจะไม่ต้องไปสภาเลยจะไปนั่งคุยกับลุงป้อมได้ <laughs> มีปัญหาคุยกันแล้วก็หาทางแก้ไขแล้วท่านแก้ไขเร็วนะฮะท่านถึงจะสั่งงานเลยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ระดมคนเก่งๆเข้ามาช่วยกัน นะดังนั้นบรรยากาศวิธีการจัดการกับปัญหาหรือความขัดแย้งจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะฮะแล้วก็กลับจะเป็นโอกาสดีๆกับน้องๆ ที่ คิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรต่างๆสามารถเข้าไปถึงพบตัวท่านได้อย่างอย่างกันเองนะฮะนะดังนั้นการสำคัญของการก้าวข้ามความขัดแย้งหรือการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่สำคัญที่สุดคือต้องพูดคุยกันนะฮะดังนั้นสำหรับลุงป้อมหรือพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะจะเป็นเวทีที่ผู้ที่มีปัญหาได้พูดคุยกันโดยตรงเลยนะฮะกับผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจอย่างแท้จริงนะฮะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในการบริหารราชการแผ่นดินของประเทศไทย นายกรัฐมนตรีกลายเป็น บุคคลที่ใกล้ชิดกับประชาชนอย่างแท้จริงนะฮะรับฟังประชาชนอย่างแท้จริงถ้าได้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหรือลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะท่านก็จะมีโอกาสสำคัญในการที่ท่านจะไป ออกเสียงลงคะแนนเลือกสสของพรรคใดนะฮะ ก็ท่านก็ก็ดูก็แล้วกันนะฮะทุกพรรคก็จะเสนออะไรไปในทิศทางที่ ลักษณะที่ตัวเองดีนะฮะแล้วก็ ดียังไงอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็รวมทั้งอาจจะไปโจมตีกันว่าลายกลุ่มนู้นกลุ่มนี้นะฮะแล้วก็มีเขาเรียกว่าบรรยากาศแบบเดิมๆนะฮะเป็นพรรคการเมืองที่ มุ่งที่จะเอาชนะค้าคานกันนะฮะ มันก็มีแต่ความขัดแย้ง ก็ขอให้ท่านมาพิจารณาพรรคพลังประชารัฐซึ่งถือว่าเป็นพรรคเดียวที่โดดเด่นที่สุด นะที่เสนอแนวทางที่ท่านหัวหน้าประกาศว่าจุดยืนสำคัญสุดเป็นทั้งจุดยืนและอุดมการณ์ของพรรคก็คือ จะก้าวข้ามความขัดแย้งนะฮะเพื่อขจัดทุกปัญหานะฮะดังนั้นไม่มีพรรคไหนเสนออย่างนี้ละ มีแต่พรรคพลังประชารัฐพรรคเราก็จะเป็นพรรคที่จะเป็นเข้ามาเป็นเหมือนกับ ผู้ที่จะมาช่วยเหลือนะฮะขจัดปัญหาความขัดแย้งต่างๆซึ่งเป็นความทุกข์ของประชาชน เมื่อขัดแย้งกันก็จะเกิดความทุกข์แต่ถ้าท่านเลือกพรรค พลังประชารัฐมาแล้วก็ ทำให้พลเอกประวิตรนะฮะหรือลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะท่านก็จะได้สังคม ที่ มีความยุติธรรมนะฮะมีคนที่จะดูแลเอาใจใส่และช่วยเหลือในกรณีที่ท่านที่ประสบปัญหาต่างๆไม่ว่าเรื่องราวทุกข์ร้อนใดๆนะฮะ ลุงป้อมไม่ละเลยแน่นอนนะเพราะว่าความขัดแย้งหรือความยากจนทุกอย่างเป็นตัวที่สร้างความขัดแย้งทั้งสิ้นดังนั้นท่านนอกจากก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วท่านยังประกาศว่าท่านจะต้องก้าวข้ามความยากจนด้วยขจัดให้หมดด้วยนะฮะซึ่งทั้งหมดก็คือทั้งความขัดแย้งความยากจนมันเป็นความทุกข์ของประชาชน ถ้าท่านทำได้ก็จะทำให้ประชาชนมีความสุขเป้าหมายของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหรือลุงป้อมอยากจะให้ทุกคนมีความสุขโดยเฉพาะน้องๆคนรุ่นใหม่ ถ้าเห็นว่าอยากจะได้แนวทางนี้นะฮะก็เลือกพรรคพลังประชารัฐท่านจะได้เห็นอย่างแน่นอนครับ
ก่อนจะเข้าคำถามซีเรียสค่ะมีกิมมิคชวนเล่นเล็กน้อย
มีอุปกรณ์ด้วย
ใช่
เคยมีอย่างเงี้ยแล้วพี่นะกดดันมากเลย
หนึ่งหนึ่งสองมันไม่ใช่เป็นประเด็นที่ควรไปทำป้ายหรือไปเคลื่อนไหวอะไรแล้ว
มันง่ายไปจริงๆถ้าจะถามก้าวไกลเนี่ยมันต้องถามว่ายกเลิก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องให้อธิบายนะ
ให้อธิบายค่ะ
โหวตเพื่อไทยปะล่ะ
โหวตก้าวไกลปะล่ะ
โหวตชาติไทยพัฒนาปะล่ะ
โหวตชาติพัฒนากล้าปะล่ะ
โหวตภูมิใจไทยปะล่ะ
ติดตามการเลือกตั้งกับพวกเราสำนักข่าว Today VOTEปะล่ะ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.